สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเช่นเคยอีกแล้วนะคะ ยังคงอยู่กับภารกิจต่างๆของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยค่ะ ในการลงพื้นที่ไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ไม่ว่าพี่น้องประชาชนจะประสบกับปัญหาด้านใดนะคะ เราก็พร้อมที่จะให้การช่วยเหลืออย่างเต็มขีดความสามารถนั่นเองค่ะ ภารกิจของเรานะคะจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามรับชมรับฟังค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 41 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้นำกำลังพลจิตอาสาพระราชทานนะคะนำน้ำดื่มจำนวน 1,500 ขวด เพื่อสนับสนุนให้กับหลักสูตรจิตอาสาพระราชทาน 904 หลักสูตรจิตอาสา 904 นะคะ ภาค 4 รุ่นที่ 1 ประจำปี 2565 ที่รับการฝึกและศึกษา ณ โครงการฟาร์มตัวอย่าง โคกปารือชา ตำบลกะลุวอเหนือ อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาสนั่นเองค่ะ มาต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 43 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วจำนวน 4 นาย พร้อมรถยนต์บรรทุกตรวจการจำนวน 1 คัน เข้าสำรวจพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ เพื่อประเมินสถานการณ์น้ำในฝายคลองท่าดี ซึ่งเป็นพื้นที่ต้นน้ำ และคลองปากนคร ซึ่งเป็นพื้นที่รับน้ำก่อนลงสู่ทะเลอ่าวไทย จากการสำรวจค่ะ ก็พบว่าระดับน้ำในแม่น้ำลำคลองอยู่ในระดับปกติ ทั้งนี้หน่วยก็ได้ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่อง และก็ยังได้ประสานผู้นำชุมชน ตลอดจนหน่วยงานราชการในพื้นที่ เพื่อออกช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีนะคะ หากเกิดอุทกภัย ณ โครงการชลประทานฝายคลองท่าดี ตำบลกำแพงเซา และคลองปากนคร ตำบลปากนคร อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ